ทะสมังโพชฌังคะปริตตัง โพชฌังโค
สติสังขาโตธัมมานัง
วิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาทุเปกโพชฌังคาสัตเตนเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทัคขาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนาโทโมคัลลานันจกัสสปังคิลานเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตัง
อภินันทิตวา
โรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสน
ทิเต
โหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเทเรนตันเยวพนาเปตวาน
สาธรัง
สัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาสิฐานโสเอเตนะสัญ
จวัชเช
นะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาพาธาตินันนามปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา